ข้าคงได้ตาย คนที่ซัดฝ่ามือใส่ข้าอยู่ในขอบเขตสวรรค์ มิฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะทำร้ายข้าจนบาดเจ็บสาหัสโดยใช้แค่ฝ่ามือเดียว เวรเอ้ย มีผู้เยี่ยมยุทธที่แข็งแกร่งขนาดนั้นในบ้านเกิดของหยางเฉินได้ยังไง ดูเหมือนแผนการจับตัวญาติพี่น้องของหยางเฉินและบังคับให้ยอมจำนนไม่ได้ผล ในเมื่อไม่สามารถจับญาติพี่น้องของหยางเฉินได้ ข้าจะไล่ล่าทุกคนที่หยางเฉินรู้จักบนเกาะไร้ขอบเขต ถ้าหยางเฉินไม่กล้ามา ข้าจะฆ่าพวกเขาทีละคน
ตายซะ
ท่านจักรพรรดิ ที่นี่มีคนไล่ตามท่านน้อยลง เหมือนแผนเบี่ยงเบนความสนใจของท่านได้ผล พวกเขานึกไม่ออกว่าเราอยู่ที่ไหน
วิธีนี้ซื้อเวลาให้เราได้บ้าง พวกเขาจะตอบโต้กลับในไม่ช้า
มันพอแล้วสำหรับเราที่จะซื้อเวลา หลังจากผ่านเมืองข้างหน้าไป มันเป็นทะเล เราจะออกจากที่นี่
ดูเหมือนว่าเขตพานหยางที่นี่น่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเรา เขตพานหยาง
จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ข้ารู้สึกได้ว่าเขตพานหยางนี่แปลกนิดหน่อย เมืองอื่นมียามเฝ้าระวังและประตูจะปิดไว้เสมอ แต่เมืองพานหยางแห่งนี้ ไม่มียาม และประตูก็เปิดทิ้งไว้
มันเหมือนว่าผู้ดูแลเขตที่นี่กำลังต้อนรับเรา ถ้าอย่างนั้น เราไม่สามารถปฏิเสธน้ำใจของเขา บุกเข้าไปกันเถอะ
รองเท้าเก่า เสื้อผ้าเก่าๆมาแลกกับไข่
มีกรรไกรคมๆกับมีด
รับซ่อมร่ม รับซ่อมร่มจ้า มันมีชีวิตชีวาจังด้านใน แต่เราไม่ได้ยินเสียงอะไรด้านนอกเลยได้ยังไง หืม ไม่มีทางน่ะ ท่านจักรพรรดิ คนพวกนี้
ใช่ พวกเขาทุกคนตายแล้ว
หยางเฉิน เจ้าหนีรอดมาได้หลายครั้ง คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะมาตกหลุมพรางของข้าในท้ายที่สุด
จู่ซู ผู้ดูแลเขตพานหยาง เจ้าคือผู้ดูแลเขตนี้หรอ
ใช่แล้ว จำชื่อของข้าไว้ ข้าจู่ซู คือผู้ดูแลเขตพานหยาง และเป็นคนที่จะเอาชีวิตเจ้าไป
ข้าเกรงว่ามันค่อนข้างยากสำหรับเจ้า ที่จะเอาชีวิตข้าด้วยตัวคนเดียว ว่าไหม
ข้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวที่นี่ ทั้งเมืองนี้คือของข้า ฮ่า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 มันคือวิชาหุ่นเชิดหยิน จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คนเหล่านี้ต้องกลายเป็นหุ่นเชิดหยินด้วยฝีมือของชายคนนี้
เจ้าสังหารทุกคนในเมืองนี้หรอ
ฮ่าฮ่า มันทำให้ข้าใช้เวลาหลายปีถึงเปลี่ยนคนธรรมดานับล้านให้กลายเป็นหุ่นเชิดหยินของข้า ถึงอย่างไร มันเปล่าประโยชน์สำหรับพวกเขา ที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างคนธรรมดา พวกเขาควรรู้สึกเป็นเกียรติที่พวกเขาได้ต่อสู้เพื่อข้า หลังจากที่กลายเป็นหุ่นเชิดหยิน ฮ่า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 
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ